สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเอ่อตำราต้องห้ามที่เขาว่าเจอกันใต้ฐานพระเก่าที่วัดร้างบนดอยที่เชียงใหม่นะคะ
ครับ แล้วก็มีคำเตือนโบราณกำกับไว้ด้วยนะว่า ห้ามเปิดเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะกลับมา
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากบันทึกที่ชื่อว่าตำราต้องห้ามเสียงจากศูนย์บาทตอนที่ สิบเอ็ด นะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะตำรานี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วคนที่ไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยเจออะไรบ้าง และมันไปเกี่ยวกับองค์กร Prism ที่เราเคยคุยคุยกันได้ยังไง
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจนะว่าตำรานี้มันมีพลังจริงไหม หรือว่าเหตุการณ์แปลกๆที่บันทึกไว้นี่มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่
ครับผม
โอเค งั้นเริ่มตรงจุดที่เจอเลยนะคะ ที่วัดม่อนคำดำมีพระรูปหนึ่งชื่อพระนิน ท่านได้ยินเสียงแปลกๆค่ะ เสียงเหมือนคนกระซิบมาจากฐานพระไม้เก่าๆในโบสถ์ร้าง
อืม แล้วพอท่านลองรื้อฐานพระดู ก็ปรากฏว่าเจอหีบไม้ครับ เป็นลายทองคำฝังอยู่ข้างใต้ลึกเกือบเมตรเลย
โหลึกเหมือนกันนะคะ แล้วในหีบมีอะไรคะ
ในหีบก็มีเอ่อสิ่งที่เหมือนตำราโบราณนะครับ ตัวอักษรเป็นล้านนาโบราณเลย แต่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันเป็นบทสวดที่ไม่เคยเจอในคัมภีร์พุทธศาสนาทั่วไปเลยนะครับ
แปลกมาก แล้วพอจะรู้ไหมคะว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไร
คือเท่าที่ Prism เขาพยายามถอดความได้ก่อนที่ไฟล์ข้อมูลจะถูกลบไปนะครับ ดูเหมือนจะเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า การเปิดภพกลาง
พบกลาง
ครับ เป็นเหมือนมิติที่ซ้อนทับกับโลกเรา การจะเปิดได้เนี่ยต้องใช้สมาธิขั้นสูงมากๆ แล้วก็ต้องใช้ร่วมกับเอ่อเสียงธรรมชาติบางอย่างด้วย เพื่อปลุกผู้คุมประตูภพขึ้นมา
ฟังดูลึกลับซับซ้อนจังเลยค่ะ แล้วพอพระนินท่านเปิดอ่านตำราเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ในบันทึกบอกว่า คืนนั้นเลย ท่านฝันเห็นเงาดำๆคล้ายคนนะครับคลุมผ้าสีแดงเดินวนรอบบอร์ดเลย แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังระงมไปหมด
แค่ฝันก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น อีกไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆกันใหญ่เลย ทั้งเห็นเงาที่เขาเรียกกันว่า พระไม่มีหน้า เดินวูบวาบแถวหลังบ้านตอนดึก
พระไม่มีหน้า
ๆ ครับ แล้วก็มีคนได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆ ที่ไม่คุ้นหูดังมาจากทางวัดล้างด้วย
อันนี้เริ่มไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแล้วนะคะ มันดูแบบว่ามีพยานรู้เห็นเยอะขึ้น เรื่องไปถึงหูพริซึมได้ยังไงคะเนี่ย
ก็แน่นอนครับ เรื่องลึกลับมีพลังงานผิดปกติแบบนี้ Prism เขาสนใจอยู่แล้ว เขาก็ส่งทีมเข้าไป มีนักภาษาศาสตร์โบราณไปด้วย พอไปถึงนักภาษาศาสตร์คนนั้นก็ลองอ่านบทแรกดู
แล้วเป็นไงคะ
ปรากฏว่าพออ่านจบเขาก็ตาบอดไปเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ชั่วคราวนะครับ ประมาณ สอง วัน
ฮะ ตาบอดเลยเหรอคะ อาจจะเพราะตกใจหรือเครียดหรือเปล่าคะ หลังจากได้ยินคำเตือนอะไรแบบนี้
นั่นก็เป็นไปได้ครับ ตอนแรกก็คิดกันแบบนั้น แต่ที่แปลกคืออาการมันหายไปเองหลังจาก สอง วันพอดีเป๊ะๆ แล้วพอเขามองเห็นอีกครั้ง ก็เอาแต่พูดประโยคเดิมซ้ำๆว่า พวกเขาอยู่ข้างใน อย่าเปิดบทที่ สอง
โห น่ากลัวจัง แล้ว Prism ทำยังไงต่อคะ
คือเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ หลังจากนั้นเนี่ยเทปบันทึกเสียงของเคสนี้ที่ Prism เขามีรหัสภายในว่า พี สิบเอ็ด เอ็น โอ นะครับ มันถูกลบออกจากระบบกลางไปเลย
ลบไม่ใช่ทำลายทิ้งหรอคะ ทำไมต้องแค่ลบ มันต่างกันยังไงในมุมของ Prism
การลบนี่มันอาจจะตีความได้หลายอย่างครับ อาจจะแค่ต้องการซ่อนข้อมูลไม่ให้ใครเข้าถึงง่ายๆ แต่ยังเก็บต้นฉบับไว้ หรืออาจจะเป็นขั้นตอนสำหรับข้อมูลที่เอ่อมันอันตรายเกินไป การลบมันต่างจากการทำลาย ที่แปลว่าทำให้หายไปเลย แสดงว่าข้อมูลนี้สำคัญมาก แต่ก็อันตรายมากเช่นกัน
แล้วมันมีอะไรเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ไหมคะ อย่างตอนก่อนๆ
มีครับ มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือสัญลักษณ์ที่อยู่ท้ายตำรานะครับ มันเป็นรูปเดียวกับที่ปรากฏในเสียงสวดที่เราเคยพูดถึงใน อี พี สิบ เรื่องพระอาจารย์ที่หายไปในนิมิตเลย
โอ้จำได้ค่ะ
แล้วก็ยังมีแผนผังที่ดูคล้ายๆ กับจุดพลังงาน เจ็ด แห่งทั่วประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในจุดนั้นนะครับ มันตรงกับตำแหน่งใต้ฐานพระที่เจอตำรานี้ที่เชียงใหม่พอดีเป๊ะเลย
แปลว่าเรื่องนี้มันอาจจะเชื่อมกันหมด เป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่กว่าที่เราคิดเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ
แล้วบทที่สองล่ะคะ ที่นักภาษาศาสตร์เตือนว่าห้ามเปิด มีใครลองเปิดหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มีบันทึกส่วนหนึ่งที่เอ่อรอดมาได้ครับ เขาเล่าว่าตอนที่ทีม พี อาร์ เอส เอ็น ชุดหลัง พยายามจะเปิดบทที่ สอง เนี่ย จู่ๆเครื่องบันทึกเสียงที่วางไว้เฉยๆ มันก็ทำงานเอง
อ้าว ทำงานเองได้ไงคะ
นั่นน่ะสิครับ แล้วเสียงที่บันทึกได้นะ ตอนแรกฟังเผินๆเนี่ย มันเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงพูดอะไรเบาๆ ฟังไม่ค่อยชัด
ค่ะ
แต่พอทีมเอาไฟล์เสียงไปวิเคราะห์ เอาไป slow down ให้ช้าลงนะครับ เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงคนหลายสิบคน พูดทับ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 กันไปมา ประโยคเดียวเลยคือ พวกเจ้าปลุกข้าแล้ว อย่าหยุดฟัง เสียงมันเหมือนวนรอบไมโครโฟนเลยครับ
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ พวกเจ้าปลุกข้าแล้วอย่าหยุดฟัง มันหมายความว่ายังไงกันแน่ แล้วใครคือข้าที่ถูกปลุกขึ้นมา
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับ แล้วการที่บอกว่า อย่าหยุดฟังเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคำสั่งหรือคำสาปอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แล้วก็มาถึงปริศนาสุดท้าย จากไฟเสียง พี สิบเอ็ด เอ็น โอ ที่ว่าถูกลบไปแต่ก็มีการกู้คืนมาได้บางส่วนใช่ไหมคะ พอเอาไปเร่งความเร็วแบบย้อนกลับ ได้ยินอะไรนะคะ
ครับ พอกู้มาได้บางส่วนแล้ว ลองเร่งความเร็วย้อนกลับเนี่ย มันมีเสียงแว่วๆเบาๆ พูดประโยคหนึ่งขึ้นมา ประโยคนั้นคือ ดูให้ดี ใต้พระทุกองค์ ไม่ได้มีแค่ศรัทธา บางองค์คือทางผ่าน
ทางผ่าน ใต้พระพุทธรูปเนี่ยนะคะ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ กลับเป็นทางผ่าน หมายความว่ายังไงคะเนี่ย
นั่นแหละครับ คือคำถามที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ คำว่าทางผ่านที่มันตีความได้กว้างมากเลยนะ อาจจะหมายถึงประตูไปสู่มิติอื่น หรือว่าเป็นช่องทางให้เอ่อบางสิ่งเข้ามาในโลกของเราก็ได้
แล้วตำราเล่มนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือมีใครอ่านบทต่อไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้เลยครับ ตำรานั้นอาจจะยังคงอยู่ หรืออาจจะมีใครบางคนอ่านมันไปแล้วก็ได้ สิ่งที่น่าคิดมากๆก็คือ แม้บางอย่างจะดูเหมือนถูกปิดผนึกเอาไว้ เหมือนในตำรานี้ แต่เสียงหรืออิทธิพลของมันนะครับ มันอาจจะไม่เคยหลับไหลไปจริง
อาจจะยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวเรา รอวันที่จะส่งเสียงออกมาอีกครั้ง
ๆ ก็เป็นได้ครับ น่าคิดตามมากๆ